จะมาถามพี่เพชรอีกนะครับ แล้วก็ว่าตอนที่พี่เขาอยู่นะครับเขาจะอยู่ไปจนถึงเกษียณนะครับ เราใช้ชาติไปเรื่อยๆนะก็จนกว่าจะเกษียณนะครับ อีก7 ปีนะครับ พี่เขาก็เกษียณแล้วนะครับ ก็อายุงานก็20กว่าปี นะ นะครับหวัดดีเช่นเคยวันนี้นะครับ
ครับ
วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์พี่เพชรกันนะครับ แล้วก็เรื่องราวนะครับต่างๆที่ นะครับ ตั้งแต่แกเป็นทหารมานะครับเป็นทหารมาก็หลายปีอยู่นะครับ ก็ตั้งแต่เป็นทหารมานะครับ แล้วก็อายุทหารนะครับ หรือว่า ในอนาคตนะครับ แกอยากไปไหนทำอะไรนะครับ วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์นะครับ เนื่องจากว่า ห่วงนี้นะครับ เราก็ไม่ได้หยุดปีใหม่กันนะครับ ก็ลาดตระเวนมานะครับ มาอยู่กลางป่านะครับ มาอยู่กลางป่าก็มานั่งพักนะครับ พักเหนื่อยนะครับก็พักเหนื่อยหายเหนื่อยเดี๋ยวค่อยปฏิบัติหน้าที่ต่อนะครับห่วงปีใหม่นี่ก็ปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมนะครับ เช่นเคยนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกคนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็เที่ยวปีใหม่นะครับ ให้มีความสุขนะครับ ตั้งแต่พี่เพชรมาเป็นทหารก็กี่ปีแล้วพี่
16 ปี
16 ปีนะครับ
พรุ่งนี้ 16 ปีเต็มบริบูรณ์
นะพรุ่งนี้ 16 ปีเต็มบริบูรณ์นะครับ ในการที่มารับใช้ชาตินะครับ แต่มันมีอีกข้อหนึ่งนะครับ ที่ผมภูมิใจนะครับ ในตัวแกก็คือนะครับ แกจะเป็นทหารพรานนี้ตลอดเลยใช่ไหม
ใช่
นะ ทหารตลอดเลยเหรอ
ใช่
ไม่ออก
ไม่ออก
จนจะเกษียณ
แมน
อันนี้คือนะครับนะบุคคลนะครับพี่เพชรนะครับ เป็นบุคคลที่นะครับไม่ยอมลาออกนะครับ มาสมัครตั้งแต่วันแรกนะครับ จนถึงวันนี้นะครับ 16 ปีนะครับ แล้วก็ผมก็ได้สอบถามนะเรื่องราวต่างๆ ว่าแกอยากจะไปสร้างอนาคตที่ไหนบ้างนะครับ อยากจะลาออกเมื่อไหร่นะแกบอกว่าไม่ลาออกนะครับ ก็จะเป็นไปตลอดนะครับ จนเกษียณนะครับ ก็เกษียณเท่าไหร่นะ
อีก 7 ปีครับ
อีก7 ปีเกษียณ
แมน
อีก7 ปีเกษียณนะครับ แกก็จะอยู่ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง7 ปีนะครับ ตอนนี้16 ปี 16 ปีก็อีก7 ปีก็ปาไปอยู่ที่ประมาณ23 ปีใช่ไหม
แมน
20 23นะ23 ปี23 ปีนะครับ แกก็จะอายุงานนะครับ การรับใช้ชาตินะครับ อายุ23 ปีนะก็มาเป็นทหารนี่พี่ มีความรู้สึกยังไง ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
โอ้รู้สึกดีใจครับ
ดีใจ
ที่รับใช้ชาติ
ได้รับใช้ชาตินะ
ครับ แล้วก็ ลูกเมียก็ ดีขึ้น
ลูกเมียก็มีได้พอได้กินได้ใช้นะ
ใช่ พอได้กินได้ใช้ไม่ลำบาก
อืม ลำบาก
ทำงานคนเดียว จน ลูกตอนนี้ลูกก็11 ขวบแล้วทำอยู่คนเดียว
พี่ทำคนเดียวเลย
แมน
พี่ทำงานคนเดียว พี่เป็นคนจังหวัดอะไร
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์
แมนครับ
แล้วนึกยังไงพี่ถึงลงมาทหารแล้วก็มาอยู่ภาคใต้มาอยู่นราธิวาสเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผม ก็ตอนนั้น ตอนนั้นบวชอยู่
อืมบวชที่ไหน
บวชที่บ้านที่อำเภอศรีขอรภูมิวัดช่างปีบวชอยู่ที่นี่เห็นนั่งกับหลวงตานี่นั่งคุยกันดูโทรทัศน์แล้วเห็น
อืม
บางทีก็ครูตายบ้าง
อืม
ผู้ใหญ่ตายบ้างโรงเรียนโดนเผาเลย
ก็คือข่าวสารใช่ไหม
อ่าใช่แม่นครับ
ข่าวสารที่พี่ได้รับเมื่อก่อนนี่ก็คือเมื่อปี47 48 49 50นะครับปี50นะครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่เหตุการณ์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่แรงมาก
ครับหนักมาก
นะครับข่าวสารในทีวีต่างๆนะครับเป็นเรื่องที่เขาถ่ายทอดลงไปใช่ไหมล่ะก็จะกลายเป็นข่าวใช่ไหม
ครับผม ครับ
ว่าเออมีการเผาโรงเรียนบ้างยิงครูบ้างยิงผู้บริสุทธิ์บ้าง
ครับ ครับผม
ทีนี้ ใจก็ฮึกเหิม
ใช่
ว่าอยากจะมาสัมผัสใช่ไหมหาประสบการณ์อยากมาช่วยว่างั้นแหละ
ใช่อยากมาสัมผัสอยากมาประสบการณ์อยากมาช่วยพี่น้องตามจังหวัดว่าเป็นยังไง
อืม แต่พอเลยลงมาก็ยาวเลย
ยาวเลยครับ
ยาวเลย
ครับ พี่
ก็
พี่กับน้องให้ลาออกแต่ว่าปฏิญาณตัวเองว่า
อืม
ถึงจุดนี้แล้วจะไม่ถอยหลังจะเดินหน้าอย่างเดียว
อืม ก็มันจะเป็นแบบนั้นแหละนะครับนะ การที่ หลายๆคนนะครับหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของทหารนะครับทุกคน นะครับทุกคนทุกที่นะครับไม่ว่าจะมาเป็นกี่ปีนะครับ3-4 ปีบางทีการหาประสบการณ์นะครับหรือว่า10 ปีนะครับเหมือนพี่เขา16 ปีเหมือนผมก็13 ปีนะครับการที่มาอยู่นะครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ไม่ใช่ว่าครอบครัวไม่เป็นห่วง นะครับครอบครัวเป็นห่วงทุกคนนะครับทหารทุกคนนะครับมาปฏิบัติหน้าที่ก็หลายร้อยหลายพันนายนะครับครอบครัวนี่ส่วนมากนะครับญาติพี่น้องหรือว่าครอบครัวอยากจะบอกว่าทุกคนเขาจะบอกว่า ถึงเวลาออกหรือยัง นะครับถึงเวลากลับมาอยู่บ้านหรือยังนะครับเขาจะถามแบบนี้กันนะครับแทบทุกคนนะแต่เราก็บางทีการที่เรา ได้ยินแบบนั้นบางทีเราก็ไปปลอบทางบ้านนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเราไปปลอบว่าอุ้ยอยู่สบายอยู่สุขสบายมีความสุขมากนะครับส่วนมากทหารทุกคนเขาจะบอกทางบ้านว่ามีความสุขมากนะครับวันไหนทำงานนะครับต่อให้ลำบากแค่ไหนนะครับเขาก็จะไม่บอกว่าลำบาก นะครับจะไปบอกพ่อแม่นะครับพี่น้องทางบ้านว่าโอ้มีความสุขอยู่กับเพื่อนเฮฮานะครับแต่ตามจริงนะครับบางทีมันเสี่ยงอันตรายนะครับเหมือนวันที่โจรเข้าเรดฐานของผมนะครับผมไม่เคยบอกแม่เลยนะครับตั้งแต่นั้นจนมาถึงวันนี้นะครับเหตุการณ์ที่ไปเจอระเบิดอะไรต่างๆนะผมจะไม่บอกทางบ้าน นะครับไม่มีใครรู้นะว่า ลูกของท่านนะครับลูกของแม่ก็คือผมนะครับไปเจอเหตุการณ์ร้ายๆมาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะครับลูกกระสุนเฉี่ยวหัว นะครับหลายๆครั้งหลายๆเคสนะครับไม่เคยบอกแม่นะครับไม่เคยบอกครอบครัวเลยนะครับทำไมนะครับเพราะว่ากลัวเขาเป็นห่วงนะครับกลัวทางบ้านเป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งคือไม่อยากให้เขาคิดมากนะครับให้คิดแค่ว่าลูกชายของเขามารับใช้ชาตินะครับแล้วก็มาอยู่แบบมีความสุข นะครับหลายๆครั้งก็เป็นเรื่องปกตินะครับของทหารนะครับเขาจะไม่บอกทางบ้านว่า ตัวเองมาลำบากนะครับรู้แค่ว่ามาทำงานทหารนะครับมาปฏิบัติหน้าที่นะครับแค่นั้นนะครับทางบ้านรู้แค่นั้นแต่บางทีบางครั้งเขาก็แอบไปดูข่าวอยู่ นะครับแต่บางทีผมก็จะบอกทางบ้านไว้ว่า ห้ามเปิดข่าวเกี่ยวกับต่างจังหวัดให้เขาดูนะครับบางทีข่าวสารมันออกไป นะก็ จะมาถามพี่เพชรอีกนะครับ แล้วก็ว่าตอนที่พี่เขาอยู่นะครับ เขาจะอยู่ไปจนถึงเกษียณนะครับ เราใช้ชาติไปเรื่อยๆนะก็จนกว่าจะเกษียณนะครับ อีก7 ปีนะครับ พี่เขาก็เกษียณแล้วนะครับ ก็อายุงานก็20กว่าปี นะ ก็จะมาถามเรื่องราวนะครับ หลังเกษียณไปพี่จะไปทำอะไร
ก็จะไปทำโคกหนองนาหาที่สักประมาณสัก2 ไร่
อืม
ทำโคกหนองนาเลี้ยงปลาเลี้ยง
เออเหมือนกันเลย
ไปเรื่อยเปื่อยขุดบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปเรื่อยเปื่อยคนปลูกผักปลูกหญ้าไป
อืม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 นั่นแหละนั่นแหละ เออ
ตามภาษาคนแก่พี่น้องเอ๋ย
ใช่ใช่ใช่เหมือนกันผมคิดเหมือนกันเลยนะครับทหารทุกคนนะครับไม่ว่าจะ อายุงานเท่าไหนนะครับไม่ว่าจะ มาปฏิบัติหน้าที่แล้วก็กลับไปอยู่บ้านนะครับหลายๆคนก็ความคิดเหมือนกันหมดนะครับนั่นคือทำเกษตรพอเพียง นะครับทำเกษตรพอเพียงมันดียังไงนะครับมันมีความสุขยังไงนะครับบางทีเรามาปฏิบัติหน้าที่นะครับมาปฏิบัติหน้าที่ไปเจอเรื่องราวเยอะแยะมากมายได้ประสบการณ์เยอะแยะมากมายเกี่ยวกับการที่มาเป็นทหารนะครับหลายๆ ร้อยพ่อพันแม่นะครับมาอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ได้ประสบการณ์จากคนนั้นคนนี้ใช่ไหม
ครับ
เราได้มารับมานะครับโอกาสที่เราได้รับ เรื่องราวที่เราได้รับนะครับบางทีบางครั้งเราก็ไปเจอเหตุการณ์นะครับหลายเรื่องราวนะครับมันรู้สึกว่าสมองของเรานี่ต้องการพักผ่อนนะ
ใช่ ใช่ถึงเวลาเราพักผ่อนแล้ว
ถึงเวลาพักผ่อนก็มีอยู่เรื่องเดียวนะครับที่ไปคิดกันอยู่คือไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ปลูกผักเลี้ยงปลา
ใช่ ใช่ อืม
นะครับส่วนมาก ทหารทุกคนนะครับเขาจะคิดแบบนี้เหมือนผมนะครับความฝันของผมก็ เหมือนกันนะครับกับพี่เพชร นะเหมือนกันผมจะไปเลี้ยงปลาปลูกผัก นะครับเอาแบบว่าคือมีอะไรเราก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไปเก็บผักเก็บหญ้านะครับไป
ใช่ อืม ผักเก็บหญ้า
ตกปลาในบ่อนะครับ
ให้อาหารปลา
อืม
ครับเศรษฐกิจพอเพียง
ใช่เอามาทำกินกัน
อืม
นะครับเอามาทำกินกันในครัวเรือนนะครับเราไม่ต้องไปซื้อเราไม่ต้องนั่งรถไปตลาดให้มันวุ่นวาย
ใช่ อืม
นะครับเราตื่นขึ้นมาปุ๊บเราอยากจะกินเป็ดไก่นะครับมีหมดทุกอย่างนะครับเลี้ยงปลาไว้เวลาเพื่อนไปเล่นก็ไปย่างปลาให้เพื่อนกินแบบนี้
ใช่ ใช่เวลาเพื่อนไป พักพวกไปหาไปอะไรแบบนั้นก็
นะ อืม
เราไม่ต้องไปซื้อไปต้องไปเข้าในตลาด
อืม นั่นแหละชีวิต
เราก็เอาพื้นที่เราอยากกินปลาก็หว่านแหไปอยากกินไก่ก็ไก่ไปอยากกินกบก็เอากบไป
อืม ใช่เลี้ยงทุกอย่าง
อย่างทุกอย่างครับ
นั่นแหละความคิดความฝัน
เศรษฐกิจพอเพียง
นะบางทีก็นั่นแหละนะครับบั้นปลายของชีวิตหรือว่า
ใช่
ชีวิตอนาคตของเรามันไม่แน่ไม่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีความฝันไว้สักอย่างหนึ่งนะครับมันจะเป็นการดีนะครับในการที่เราใช้ชีวิตนะครับอยู่ในโลกมนุษย์นะเราใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่านะครับการที่เรานะครับหลายๆคนที่ได้มารับใช้นะครับชาตินะครับได้มาดูแลประชาชนนะครับได้มาปกป้องอธิปไตยนะครับหลายๆครั้งมันก็มีความภูมิใจนะครับแต่ว่าความภูมิใจมันก็อยู่ข้างใน
ครับผม
นะครับมันอยู่ข้างในแต่ละคนนะครับนะหลายๆครั้งมันเป็นอุดมการณ์ นะครับอุดมการณ์ด้านความคิดนะครับอุดมการณ์ในด้านที่ความแตกต่างหลากหลายนะครับวัฒนธรรมที่เราได้มาสัมผัสต่างๆนะครับหลายๆคนนะครับยังไม่ได้เคยมาสัมผัสนะครับทุกที่ ทุกแห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคเหนือนะครับภาคใต้นะครับหรือใต้สุดนะครับ หมู่บ้านของพี่น้องชาวมุสลิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านส่วยเขมรอะไรต่างๆ ประเทศไทยมีหลายเผ่านะครับ ถ้าเราไปสัมผัสนะครับ เราไปสัมผัสทุก ๆ เผ่านะครับ เราจะรู้ว่า รากฐานของคนที่แต่ละเผ่านั้นมันจะไม่เหมือนกันนะครับ วัฒนธรรมไม่เหมือนกันเลยใช่ไหม
อืม
นะ ก็เหมือนนะครับ บางทีที่เราไปศึกษานะครับ ศึกษาเรื่องราวต่างๆนะครับ เกี่ยวกับชีวิตของคนในชนบทนะครับเขาอยู่ยังไง คนชนบทนะครับ ต่อให้เขาอยู่ชนบท เขาก็มีความสุขนะครับ มีความสุขกว่าคนในเมืองซะอีก นะเชื่อไหมนะครับ คนชนบทอยู่กับธรรมชาตินะครับ อยู่กับท้องทุ่งท้องนา นะครับ ท้องไร่นะอยากกินอะไรนะครับ เก็บผักเก็บหญ้ากิน นะครับทำน้ำพริกกินนะ
ใช่ครับ
ย่างปลาหุงข้าวหุงหาอาหารกินข้าวเหนียวนะครับ เป็นอะไรที่มีความสุขนะครับ ตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงไก่ขันนะครับดีกว่าตื่นขึ้นมาตอนเช้าได้ยินแต่เสียงรถเสียงลา
อืม
นะครับ มันเป็นอะไรที่วุ่นวายนะครับ สังคมในเมืองนะครับลองหานะครับบั้นปลายของชีวิตนะครับ ทุกคนนะครับ ถ้าพร้อมนะครับ เราทำนะครับทำเก็บอดออมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เวลาที่เรามีกำลังนะเรามีกำลังเรามีแรงกายแรงใจที่เรายังทำได้นะครับ หาได้นะครับรีบสร้างนะครับตราบใดที่เรายังไม่แก่ตัวไปนะครับ เมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับ ร่างกายสังขารของเรานะมันก็ลดน้อยถอยลงนะครับ เมื่อวันที่นะครับร่างกายเราลดน้อยถอยลงแล้วนะมันจะไม่มีแรงนะครับ ไป สร้างอนาคตในวันข้างหน้านะครับ นั่นแหละคืออนาคตเขาจะบังคับให้ร่างกาย นะครับทำงานหนักขึ้นนะครับ เมื่อทำงานหนักขึ้น มันก็ไม่พร้อมใช่ไหมล่ะนะครับ วันที่เรามีแรงใช่ไหม
ครับ
เราก็ต้องรีบเก็บรีบออมรีบสร้างนะครับ สร้างได้เล็กๆน้อยๆก็เอานะแต่การที่ สร้างเราก็ดูเหตุผลนะครับ ในด้าน ปัจจัยต่างๆนะครับ สังคมนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่แตกต่างกันไปนะครับ เราก็ดูสถานการณ์ด้วยนะแล้วก็จะมาถามอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ระยะทำงานนะครับ ระหว่าง 16 ปีนะครับ ตั้งแต่ 16 ปีวันที่เข้ามาทหารนี่พี่อยู่ที่ไหนบ้าง แล้วก็ย้ายมากี่ที่แล้ว
ก็ย้ายมาสามที่ อ่า
สามที่แล้ว
ครับครั้
ที่แรก
งแรกอยู่ที่วัดบาง
วัดบางนารา
ครับผม ก็อยู่วัดบางนารา
กี่ปีอ่ะ
อยู่วัดบางนารารู้สึกว่า2 ปีได้นะ
2 ปี
ครับ แล้วก็จากวัดบางนาราตอนนั้นย้ายไปอยู่เจเนะ อ่าย้ายไปอยู่เจเนะอยู่ชก
ย้ายไปอยู่เจแน่ชก
ครับ
แล้ว
ตอนนั้นอยู่ในกรมแล้วในวัดบางยาจาก112อยู่ในกรมแล้วทีนี้ก็เขาเปิดชก แล้วก็ย้ายไปชกเจเนะ
พี่ย้ายไปอยู่คลังน้ำมันนั่นน่ะ
ครับผม ย้ายไปอยู่สายสี่
แล้วก็ ต่อมาก็ย้ายมาอยู่กับผมนี่
ใช่
กี่ปีแล้วนี่ย้ายมานี่5-6 ปี4 ปี
4 ปีเนี่ย
4 ปีอ่ะ4 ปี
เนี่ยวันนี่4 ปีแล้วก็เนี่ย4 ปีผ่านมาแล้วนี่จะเข้าปี1 มกรานี่ก็เข้าปีที่ห้าแล้ว
อ่า เออ
106นี่ปีที่ห้าแล้ว
อยู่ตรงไหนมีความสุขกว่ากันที่ไหนบ้าง
ก็อยู่ที่นี่นะครับ
ที่นี่นะ
ครับผม
ได้หาปูหาปลานะได้ทำกับ
ใช่ใช่แต่อยู่นั่นมัน
ข้าวได้
นาย
นาเยอะใช่ไหม
ครับนายเยอะ
ธรรมดาแหละอยู่กรมชก
ก็ งานหนักครับงานหนัก
เยอะ
ใช่อยู่นี่เราแบบพี่แบบน้องตามสบายเลยครับมีงานก็ทำ มีงานก็พักผ่อนครับ
กินก็กินเล่นก็เล่น
เล่นก็เล่นกินก็กิน พออยู่นู่นนายเยอะครับ ไปหาลูกหาเมียได้อยู่นู่น ไปได้อยู่ไปหาลูกหาเมียได้อยู่แต่ว่ามัน
อืม
นายเยอะ หนักใจ
อืม
มันหนักใจ
อันไหนที่บางทีเราก็
ใช่
อัน
เราทำที่
ยื่นมา
ว่าเราทำแล้วเราสบายใจเรามีความสุขดีกว่าทำแล้วมันหนักใจไม่มีความสุข
ครับที่อยู่
อยู่ง่าย
ได้
ครับใจอยู่ยาก
ครับใจอยู่ยากมันก็เหมือนว่านะก็ธรรมดานะ
ครับผม ครับผม ครับผม
อย่างใดอย่างหนึ่งก็ข้อหนึ่งเป็นข้อที่ถูกต้องเสมอนะครับต่อให้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ข้อไหนที่ผิดนะครับเขาก็ย้อนมาข้อหนึ่งอยู่ดีนะครับนะวงการทหารนะครับก็จะเป็นอยู่แบบนี้นะ ส่วนผมนี่ก็ย้ายมา ก็อยู่กองร้อยเดียวนั่นแหละนะเมื่อก่อนก็ฝึกจบเสร็จก็ลงปฏิบัติหน้าที่เลยอยู่พื้นที่ดูซุงยอนะครับดูซุงยอก็เข้าไปในหมู่บ้านกีโยนะหมู่บ้านน้ำหอมกาเตาะกาแย่นะเข้าไปต่างนู้นนะเข้าไปลึกๆนะฐานของผมเมื่อก่อนนี่ก็จะอยู่ในป่าในเขานะครับในป่าในเขาเส้นทางที่แบบ
อยู่บนเขา
เปลี่ยวมากนะครับการเข้าไปนะครับก็จะมีรปภนะครับอยู่ตลอดเวลา24ชั่วโมงนะครับเข้าไปตรงนั้นมันจะเป็นพื้นที่ที่ แบบเงียบมาก
ใช่
มีแต่ภูเขานะเข้าไปข้างในมีแต่ภูเขา
ใช่ ทางออกทางเดียวทางออกทางเข้าเดียวกัน
ทางออกก็ออกทางเดิมนะครับเข้าก็เข้าทางเดิมนะครับแล้วก็ระหว่างเส้นทางนี้ก็มีเหตุการณ์นะครับมีเหตุการณ์ที่เป็นประวัติศาสตร์หลายๆเคสนะครับเป็นที่จารึกที่ว่าโค้งแปดศพบ้างนะหมวกแดงที่โดนบ้างนะตรงนั้นก็มีการ
ใช่ ใช่ครับ อ่า ใช่ อะไรคิด ใช่ ใช่
ระเบิด
ใช่ฮัมวี่
ฮัมวี่เลยแล้วก็เบิดตาจรก็เสร็จอยู่แถวนั้น
อืม ใช่
ใช่ไหมเมื่อปีที่แล้วตาจรหาของป่านะครับก็โดนนะครับมีข่าวโด่งดังนะครับออกทีวีนะครับหลายเคสนะครับเส้นทางที่ผมอยู่
ใช่ อืม ไม่คิด
นะครับกองร้อยที่ผมอยู่นะครับเมื่อก่อนผมอยู่จะแนะ นะครับอยู่ซุงยอนะครับเข้าไปข้างในกาเตาะกาแยนะครับฮัมหอบกีโยนะครับชาวบ้านนะครับน่ารัก นะครับชาวบ้านเป็นกันเองนะครับชาวบ้าน นะ ก่อนที่ผมจะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับณที่แห่งนี้ที่ปัจจุบันนะครับพื้นที่ที่ทำงานใหม่นะครับก็ก่อนที่ย้ายมานะครับเขาก็ส่งท้ายปีก่อน นะครับก็จะคล้ายๆก่อนที่จะปีใหม่เหมือนกันนะครับเข้าเรทฐานปฏิบัติการนะครับ หลังจากที่เรทก็เราจะย้ายอยู่แล้วนะครับเขาก็ส่งท้ายปีนะครับส่งท้ายปี ด้วยการที่ไม่น่ารักเท่าไหร่นะครับเขาเรทฐานนะครับก็ดีไม่มีการสูญเสียนะครับก็ได้ย้ายมาอยู่พื้นที่ตรงนี้นะครับก็มีเหตุการณ์ เยอะแยะมากมายนะครับเป็นเรื่องราวนะครับส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นขัดผลประโยชน์เรื่องยาเสพติดต่างๆนะครับก็จะมีการวิสามัญกันเอง
อืม
นะครับก็จะเป็น บัญชีเขาเรียกว่า บัญชีศาลเตี้ยข้างถนนนะครับบัญชีดำของพวกที่ ขัดผลประโยชน์นะครับด้านเรื่องยาเสพติด นะครับ เรื่องยาเสพติดนี่ก็เป็นภัยปัญหานะครับของสังคมนะครับยาวนานนะครับ
ใช่
ไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ไหน จังหวัดไหนนะครับ เขตไหนของประเทศไทยนะครับปัญหายาเสพติดนี่เป็นปัญหาที่เรื้อรังนะครับมานานนะครับแก้ปัญหาไม่ได้สักที
อืม ปัญหายาเสพติด ปัญหายาเสพติดปัญหาของเถื่อนอย่างนั้น
นะครับ ของเถื่อนอะไรต่างๆนะครับ
ของมีภาษี
พวกนี้มันจะเป็นแบบอาชญา เขาเรียกอะไรอาชญากรอาชญากรรมนะที่แก้ไม่หาย
ใช่
พวกนี้ไม่ต่างกับคนที่ติดคุกเข้าๆออกๆนะครับ มันจะแก้ไม่หาย พวกนี้นะครับ เราก็นะครับได้แค่นะครับนะทำตาม
ทำที่
ระบบระเบียบ นะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะครับ เป็นปัญหานะครับ ของพี่เพชรก็มีการ เข้า ไม่ใช่ว่าเชิงเลฐานนะครับ แต่เป็นว19ยิงใส่ฐานนะครับ ก็มีการยิงใส่อยู่พักหนึ่งนะครับ ยิงอะไรนะไอ M7
M79
M79 ยิง M79 ใส่ฐานของพี่เขานะครับ เมื่อก่อน นะยิงกี่ลูกกันนะ
ลูกเดียว
ยิงลูกเดียว M79 ก็เหมือนระเบิด M26 นั่นแหละนะครับ เป็นระเบิดลูกเกี้ยงนะครับ แต่ว่า M79 มันจะเป็นลูก แหลมๆนะครับ ยาวๆนะครับ เป็นลูกใหญ่อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นลูกอานุภาพร้ายแรงเหมือนกันนะ
ตอนนั้น จะวิ่งออกกำลังกายประมาณ3 โมงหลัง
3 โมงเช้า
3 โมงเย็น
3 โมงเย็น
หลังจากเราทำภารกิจเสร็จแล้วทำข้าวอะไรเสร็จแล้วกำลังจะใส่รองเท้าพอดีแล้วเดินไปแล้วจะลงแล้วมาเลยบ๊อบ
อืม อืม อืม
ดวงดีมากเลยครับดวงดีดวงดีจริงๆครับที่ก่อนจะวิ่งช่วง3
อืม เกือบ
โมงวิ่งแล้วครับวิ่งออกกำลังกายรอบอำเภอ ข้างใน
อืม
อำเภอนั่นแหละช่วงนั้นคือว่าดวงดีมากเลยครับโอ้
อืม
จับมือขึ้นบนหัวเลยยกมือถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์เลยโอ้รอดมาได้ปาฏิหาริย์จริงๆ
อืม อืม
อืม
มันก็เป็นเรื่องราวนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับนะครับ พื้นที่จริงนะครับเขาเรียกว่าพื้นที่นะครับ
ครับ
สู้รบนะ
พื้นที่เขาสังหารเราได้
ใช่
ทุกเวลาครับพี่น้อง
พื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นราบเชิงป่าภูเขาแม่น้ำลำธารนะครับ
ครับ
เป็นพื้นที่
ใช่
spot site นะครับ ที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ จ้องที่จะกระทำเจ้าหน้าที่รัฐได้หมดทุกที่
จะ อ่า ใช่
นะ ไม่ว่าจะเป็นตรงไหนนะครับถ้าเราไม่ประมาทนะครับ
ครับ
เราก็อยู่ได้
ใช่
นะ แต่ถึงยังไงนะครับ แต่ต่อให้เราไม่ประมาทนะครับเราไม่ประมาทเราระวังตัวอยู่ตลอดนะคนที่มันจ้องจะกระทำใช่ไหมพี่
ครับ ใช่
นะคนที่มันจ้องจะกระทำมันก็จะทำให้มันได้อยู่นั่นแหละ
หลีกเลี่ยงไม่ได้ อืม ใช่
นะครับ เพียงแค่ว่าเรารอตั้งรับแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเราไม่พลาดนะครับ
ใช่
ถ้าเราไม่โดนยิงจังๆ
ใช่ เรา อืม
เราถึงจะได้สู้คืนนะ
ใช่ครับ
บางทีบางครั้งมันก็มีหลายเหตุการณ์นะไม่ว่าจะเป็น
ใช่
ฝังระเบิดกับเหยียบบ้างฝังระเบิด
ใช่ นั่งรถ
ปาระเบิดไปบอมไม่ว่าจะเป็นถังแก๊ส
นั่งรถดีๆบ่อมรอยก็ไม่รู้จะทำยังไงถึงว่าจังหวะนั้นแล้ว
ใช่ไหม มันก็เป็น เรื่องราวนะครับ ของผู้ที่ก่อความไม่สงบนะครับ มันก็หาวิธีแนวทาง
ใช่ หาวิธีที่จะทำลายเราให้ได้
ที่จะมาทำเจ้าหน้าที่
ครับผมเจ้าหน้าที่
นะครับ แต่ว่าเราแค่ไม่ประมาทนะครับ อันไหนนะครับ
ใช่
ที่ผิดหูผิดตาผิดตานะครับ ผิดที่ผิดทางนะครับ สิ่งไหนที่มันแปลกหูแปลกตา
สังเกตไว้ ใช่
นะให้เราสังเกตอยู่ดีๆนะครับ ผมก็จะพาสังเกตกับพี่ๆเขาเวลาปฏิบัติหน้าที่ อันไหนที่แปลกหูแปลกตาเราก็จะเอะใจไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่
การทำงานนะครับถ้าเราไม่รอบคอบ อันนี้มันก็เป็นการประมาทนะครับการประมาทเป็นจุดบอดแห่งความตาย
ใช่ อืม อืม ใช่ถูกต้อง
นะครับ มันก็มีแค่นั้น
ครับ
นะครับทำซ้ำๆชอบประมาทขาดวินัย
ขาดวินัยอันตรายแน่นอน
นะครับไปสบายอันตรายแน่นอนนะครับมันก็มีแค่นั้นนะครับนะ
ใช่ ครับผม
การทำงานเหมือนกันนะครับ
เราไม่ประมาทก็ปลอดภัย
อืม ใช่
จนถึงทุกวันนี้ผมก็เหมือนกันครับอยู่ไหนก็แล้วแต่ผม
อืม ทุกที่
ไม่ ครับไม่ประมาทผมอยู่ทุกวันนี้จน16
ทุกที่นะครับ
ปีพี่น้องนั่น
อืม การทำงานนะครับไม่มีใครเก่งกว่าใครนะครับโจรมันก็ไม่ได้เก่งนะครับทหารก็ไม่ได้เก่งนะครับอยู่ในพื้นที่นะครับเพียงแค่ทหารใส่เครื่องแบบเข้าแล้วนะใส่เครื่องแบบเข้าแล้วปฏิบัติหน้าที่เราอยู่ที่โล่งแจ้ง
ใช่ครับ อืม ใช่ อ่า เหมือนผมมาอยู่นี่ผมก็ต้องฟังพี่สิงห์พี่วัน
นะ เรา
เพราะผมไม่รู้พื้นที่เราก็ต้องฟังน้องเขาน้องเขาบอกอะไรก็ฟังก็
อืม
แกก็แนะนำว่าเป็นอย่างนี้เป็นนี้พี่เป็นอย่างนี้ผมก็ฟังผมไม่เถียงผมก็ฟังเพราะว่าแกอยู่พื้นที่นี้ก่อนผมผมก็ต้องฟังเขาใช่ไหมครับ
อืม อืม ครับ อืม
ถูกต้อง เรามาอยู่พื้นที่นี้เราต้องฟังเขาเขาบอกอะไรเราก็ต้องฟังเราไม่ต้องเถียงเพราะเราไม่รู้พื้นที่แกก็บอกไปอย่างนี้ไปอย่างนี้นะพี่นะทำอย่างนี้อย่างนั้น
อืม
ถึงว่าผมอยู่ก่อนแกแต่ว่าพื้นที่อยู่พื้นที่นี้ผมอยู่หลังแก
อืม อืม
ก็ฟังแกครับบอกอะไรก็ต้องฟังไม่ใช่บอกปุ๊บเถียงอย่างนี้นั่นก็ เราไม่รู้พื้นที่นะครับเขาบอกอะไรก็ต้อง
นั่นแหละ ครับ
ใช่ไหมพี่สิงห์
ใช่บางทีการทำงานนะครับการทำงานบางทีการที่เราอายุมากก็จริงนะครับหลายๆคนนะครับที่มาปฏิบัติหน้าที่กับผมตอนนี้นะครับหลายๆคนบางทีต่อให้
อ่า ใช่
คุณมาใหม่นะครับต่อให้คุณยศสูงแค่ไหนนะครับบางคนเขาก็ฟังนะครับฟังน้องๆนะครับฟังอาสาด้วยซ้ำนะครับ
อืม ใช่
บางทีการที่เข้ามาแล้วบางทีไม่รู้พื้นที่นะครับจะมาเบ่งอย่างงู้นอย่างนี้นะครับมันเป็นการที่ไม่ปลอดภัยนะครับเวลาทำงานในพื้นที่
ครับ ใช่ถูกต้อง ครับ อืม
นะบางทีคนที่เข้ามานะครับบางทีมาใหม่ก็ต้องมาหาประสบการณ์ใช่ไหมล่ะ
ครับ
นะครับประสบการณ์นี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ไหนก็ตามนะครับประสบการณ์นี่สิ่งสำคัญเลยนะครับประสบการณ์ที่ ได้รับมานะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ เขาเรียกว่าบทเรียนจากการรบนะครับบทเรียนจากการรบนี่สำคัญนำมาปรับปรุงแก้ไขนะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะครับนี่เป็นเรื่องที่สำคัญเลยนะครับไม่ใช่ว่าเราจบมาใหม่ๆแล้วไม่เคยอยู่ในพื้นที่นะหลายคนนะผมเห็นนะครับนะเวลาลงมาปฏิบัติในพื้นที่จริงนะครับบางทีบางครั้งก็คิดว่าตัวเองนะครับ
อืม อืม ใช่ ครับ ใช่ อ่า
เออเลอร์กว่าเพื่อนนะครับเลินเล่อแบบนี่กว่าเพื่อนนะครับมานู่นมานี่นะครับบางทีบางครั้งก็ไม่
ใช่ อ่า
ดีเท่าที่ควรนะครับในการที่เรามาใหม่ๆนะครับบางทีบางครั้งเราก็ต้องฟังคนที่เขาอยู่ก่อน
ใช่ ครับใช่เราต้องฟังคนในพื้นที่อยู่ก่อน
นะ เหมือนผมไปอยู่พื้นที่อื่นนะครับไปช่วยราชการอะไรต่างๆนี่ผมก็ต้องไปฟังนะครับ
ใช่
ต่อให้เขาอยู่ สัก เดือน2 เดือนนะครับ แต่เขาอยู่ก่อนเรานะครับ เราก็ต้องฟังเราก็ต้องศึกษานะครับว่า
ใช่
พื้นที่นะครับ มันเป็นยังไงนะครับ
มันเป็นยังไง
หรือว่า
หมู่บ้านนี้ยังไง
เป็นยังไง
หมู่บ้านนี้ยังไง
เราก็ต้องบอก
ทางออกทางเข้ากี่ทางเดี๋ยวนั้นเราต้องฟังเขา
ใช่ นั่นแหละเขาเรียกว่าชำนาญในพื้นที่มันต่างกันนะครับ
ใช่ พูดว่าเราลงมาแค่วันเดียวเรารู้ไหมไม่ใช่ครับเราต้องฟังคนในพื้นที่
อืม
ต้องถามเส้นทางนี้ออกทางไหนเข้าทางไหนเราต้องฟังคนในพื้นที่
อืม ใช่ มันก็เหมือนมาใหม่ๆนั่นแหละ
ครับ
ผมมาใหม่ๆนะครับ มาปฏิบัติพื้นที่อยู่พื้นที่ตรงนี้มันเมื่อก่อนนะครับอำเภอ
ครับ
ลือเสาะนะครับอำเภอลือเสาะนี่เป็นอำเภอที่ รุนแรงเหมือนกันนะครับไป
ใช่
search หาไปศึกษาดูได้ข้อมูลนะครับอำเภอลือเสาะนะครับ เมื่อก่อน นะครับแต่
แรงมากเลยอำเภอรือโสครับแดงกรำเลยครับ
แรงนะครับแรง ตรงที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ห่างจากผมสถานีรถไฟตรงนั้นก็มีการสูญเสียกันเยอะแยะมากมายนะครับทหารเขียวไม่ว่าจะเป็นแถวอีโนงนองข้างในใช่ไหม
ใช่ อืม ใช่ตำรวจทหารเขียว
นะมันก็มีการสูญเสียนะครับ เมื่อก่อนนะครับ มี เหตุการณ์เยอะแยะมากมาย นะครับ แต่ทุกวันนี้มันสมัยใหม่แล้วนะครับ เป็นสมัยใหม่สมัยที่ มีโซเชียลเข้ามานะครับอิเล็กทรอนิกส์เข้ามานะครับ แต่เราก็ต้องระวังตัว
อืม
นะครับระมัดระวังเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้แม้แต่น้ำท่วมนะครับที่เห็นข่าวนี่ผมก็อยากจะพูดอยู่นะครับ
อืม
หลายๆคนนะครับ หลายๆคอมเมนต์ผมก็เห็นว่าเอ้ยไปช่วยน้ำท่วมที่อสเขาจมน้ำเสียชีวิตนะครับผมก็จะอธิบายให้ฟังเล็กๆน้อยๆนะครับ
อืม
การที่ทหารนะครับอสไม่ว่าจะเป็นทหารพรานนะครับ ทหารเขียวต่างๆ ไปช่วยน้ำท่วมนะครับ ไปช่วยประชาชนนะครับ การที่เขาใส่เสื้อเกราะถือปืนไปด้วยนะครับ หลายๆคนก็บอกว่าไปช่วยน้ำท่วมจะใส่เสื้อเกราะทำไม นะครับ เวลาจมน้ำเห็นไหมมันก็ว่ายน้ำไม่ได้นะครับ เวลาใส่คอมแบท เวลาถือปืนนะครับ พื้นที่จริงนะครับ อยากจะบอกว่าพื้นที่จริงนะครับ พื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่
พื้นที่จริงกระจายจริง
นะครับมันต้องเตรียมพร้อม นะครับ การเตรียมพร้อมมันต้องเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับ คนที่เขาไปช่วยก็ช่วยไป คนที่ cover รปภนะครับ เราก็ต้องเข้าใจมันต้องมี cover นะครับ เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับ มันจ้องที่จะกระทำอยู่ตลอดเวลานะครับขณะน้ำท่วมก็จะมีเหตุเลยนะครับ ก็มีเหตุนะครับ อาจจะเป็นเหตุนั่นเหตุนี่นะครับ เหตุเล็กๆน้อยๆบ้าง อาจจะเป็นเหตุใหญ่นะครับ ที่เราคาดไม่ถึงนะครับ เราก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับ การไปช่วยเหลือชาวบ้านบางทีเราก็ต้องใส่เสื้อเกราะ นะครับเหมือนผมไปเจอน้ำท่วมกับพี่เพชรตรงนี้
ใช่ อืม
ชุดไปนะครับ เราก็ต้องใส่เสื้อเกราะหมวกเหล็ก
ใช่
นะครับ แต่งตัวเต็มยศเหมือนเดิมนะครับ ถือปืนเหมือนเดิมนะครับ
ใช่
เพราะว่าเราไม่ชะล่าใจนะครับในพื้นที่นะครับ
ครับ
เขาจ้องจะกระทำเขาไม่ได้คิดว่าเอ้ยเราไปช่วยชาวบ้านแบบนี้เอ้ยโจรมันไม่ทำหรอกมันไม่ทำ
อืมทุกเวลา ใช่ มันไม่ทำไม่
อย่าไปคิดแบบนั้นนะครับ มันทำนะ ไม่เกี่ยว
เราประมาทเมื่อไรก็ โดนเมื่อนั้นครับ
ต่อให้อุทกภัยอะไรมากมายนะครับจะเป็น
ใช่
ทุกอย่างนะครับ
อืม
เกี่ยวกับการช่วยเหลือนะครับ บางทีบางครั้งนะครับ เคสที่ไปช่วยชาวบ้านไปช่วยชาวบ้านจะไปเมื่อกลางปีนี้แหละ
ใช่ ใช่
นะไปช่วยชาวบ้าน นะครับทหารพรานนี่แหละนะครับ ไปช่วยชาวบ้านไปทำบ้านให้ชาวบ้านแบบนี้
อ่าทำห้องน้ำ
นะครับ แล้วตอนเช้าใช่ไหม
ใช่
ทหารก็ต้องไปทำบ้านนะครับ เพราะว่าบ้านยังต่อเติมไม่เสร็จนะครับ พอไปทำเสร็จปุ๊บระเบิดบึ้มนะครับ กลางบ้านเลย นะเห็นไหมนะครับ การที่เขาจ้องจะกระทำนะครับ ทหารช่วยชาวบ้านนะครับ ไม่ว่าช่วยในรูปแบบไหนก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามนะครับ เกี่ยวกับ ได้รับการช่วยเหลือจากพี่ๆทหารนะครับ เวลาไปช่วยชาวบ้านนะครับ โจรมันไม่ได้คิดว่าทหารช่วยชาวบ้านมันไม่ทำนะครับหลายเคสนะ
ใช่
ทำห้องน้ำอยู่ปัตตานีเหมือนกันนะครับ มันก็ขี่รถมายิงนะ ขนาดทำบ้านให้ชาวบ้านนะครับ
หลายเคส
มันไม่ช่วยแต่มันจ้องที่จะกระทำเจ้าหน้าที่รัฐอยู่ตลอดเวลานะครับ
ใช่
ก็ให้เข้าใจนะครับที่ทหารนะครับ เวลาเขาไปช่วยชาวบ้านเขาใส่เสื้อเกราะนะครับเขาใส่อะไรต่างๆ ถือปืนต่างๆนะครับ เพราะว่าเขาต้องป้องกันภัยอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับ โจรมันจ้องที่จะกระทำนะครับเจ้าหน้าที่มันไม่ได้คิดหรอกว่าเราไปช่วยชาวบ้านนะมันไม่ได้คิดหรอกว่าชาวบ้านเดือดร้อนมันไม่ช่วยและมันจะทำร้ายด้วยนะครับ
ใช่ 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 แถม
ก็ให้คิดตามนี้นะครับเข้าใจตามนี้นะครับ
เด็ก
เรื่องราวทั้งหมดพี่เพชรก็จะอยู่จนเกษียณนะครับ ก็จะรับใช้ชาติไปอีก7 ปี นะครับกว่าแกที่จะเกษียณไปแกก็จะไปทำนะครับบั้นปลายของชีวิตนะครับ อนาคตข้างหน้าไม่แน่ไม่นอนนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้พี่ไปขายส้มตำไก่ย่าง
อืม
นะทำลาบทำก้อยขายนี่สุดยอดเลยนะ
ใช่ใช่
อันนี้คือแนะนำเลยนะเวลาเขาอยู่กับ
อืม
พวกผมนะครับ อยู่กับน้องๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหาร ไม่ว่าจะหาอาหารต่างๆนะครับ รสชาติที่พวกผมได้กินนะครับก็อร่อยนะครับ ก็แนะนำให้พี่เขาไปทำลาบทำก้อยนะครับทำส้มตำนะครับ ขายแน่นอนเชื่อผมนี่นะฮะอร่อยนะครับ ก็เหมือนที่ เขาขายกันนั่นแหละนะครับนะพี่เพชรก็ทำอร่อยนะครับทำกับข้าวอร่อยบั้นปลายของชีวิตนะครับ บางทีบางครั้งมันก็ไม่แน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราวางแผนอนาคตมันก็ดีนะครับ
ใช่
พี่เพชรก็ อีก7 ปีเกษียณนะครับ ส่วนผมนี่ก็ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ อนาคตไม่แน่ไม่นอนนะครับ วันไหนที่ผมพร้อมนะครับ พร้อมเมื่อไหร่นะครับ ผมก็จะนะครับ วางมือตรงนี้นะครับ แต่ผมก็จะพยายามนะครับ พยายามปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะถึงเวลานั้นนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เอ่ยนะครับ ว่าวันไหนที่จะ วางมือนะครับ ก็ทำงานปฏิบัติหน้าที่นะครับ ปกป้องอธิปไตย ปกป้องประชาชนนะครับ ปกป้องเป้าหมายอ่อนแอต่างๆนะครับก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงเวลานะครับ จนกว่าจะถึงเวลาก็นะครับ มีเรื่องราวนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นความบันเทิงเฮฮาต่างๆนะครับ ก็มาสอบถามนะครับว่าพี่เพชรนะครับ จะเอายังไงกับชีวิตนะครับนะชีวิตของแกก็จะอยู่จนเกษียณนะครับ ส่วนผมไม่แน่ไม่นอนนะครับ ไม่รู้วันไหนนะครับ ถ้าวางมือวันไหน เดี๋ยวค่อยมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ช่วงนี้ก็จะให้ความรู้นะครับ ให้ความรู้ในด้านการตักเตือนนะครับ เกี่ยวกับพื้นที่อะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่มา รุ่นหลังต่างๆ ก็จะได้รับความรู้นะครับจากผมนะครับแนะแนวแนะนำนะครับไปเรื่อยๆนะครับความรู้จะพยายามถ่ายทอดออกไปให้หมดนะครับไม่ว่าน้องๆที่ปฏิบัติหน้าที่กับผมอยู่ตอนนี้นะครับก็จะให้ความรู้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงเวลานั้นนะครับเวลานั้นของผมก็ไม่มีอะไรนะครับก็นู่นแหละ นะครับทำเกษตรพอเพียงนะครับความฝันของผมนะครับสักวันหนึ่งนะครับผมต้องทำแบบนั้นนะครับตื่นขึ้นมาผมจะเจอบรรยากาศที่สดชื่นสดใสนะครับตื่นขึ้นมาผมจะไปเก็บผักนะมาทำน้ำพริกกินนะครับย่างปลากินนะครับเวลาเพื่อนๆมาอยู่นะครับก็ให้ถึงวันนั้นนะครับก็นะครับความฝันของทุกคนมันมีนะครับแค่เราไม่ย่อท้อนะครับต่อโชคชะตานะครับโอเคนะครับวันนี้ก็เล่ามานานพอสมควรนะครับจากนี้ก็จะพักผ่อนเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวค่อยออกเดินทางปฏิบัติหน้าที่ต่อนะครับก็ลาดตระเวนเชิงป่าภูเขาไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆค่ำไหนนอนนั่นนะครับนะหิวเมื่อไหร่เราก็หยุดทำกินนะครับก็โอเคนะครับก็ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอให้นะครับมีความสุขตลอดปีนะครับก็สวัสดีปีใหม่ก่อนล่วงหน้านะครับก็ขอให้ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนไม่ไข้นะครับกันทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับผมกับพี่เพชรนะครับก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับโอเคครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม